สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
นกกะ สวัสดีป้าลุง
มาเด้อพี่น้องเด้อลูกกะนำกันเด้อมื้อนี้บ่ได้ดำหน้า
ลูกกะลูกใหม่ลูก
แม่น
ลูกกะมากเลย
เบิดกะดำหน้าแล้ว มาลูกก็ใหม่
มาลูกมัดไปดำใหม่
แม่น ใหญ่ไว้ไว้ของเห็นของยาเส้นนะดา ยังบ่ยาวเลย ยัง
ว่ามันถือหน้าเม่ตัวนี้
ได้ครึ่งหนึ่งนะ ได้ครึ่งหนึ่งของเฮานะดา
มันถือแดด
ฮะ
มันบ่ได้แช่น้ำเลยนะ ถ้าจะตกมาเลยก็ถึงแยงอยู่หั่นเลย
อืมมันมันบ่ขึ้นเนาะ ได้เป็นกีบมาดำม้วนม้วน
มันเห็นหูเลย ว่าน้ำจักเลยมีบ่ได้บ่มี เฮ้อไปเจอแต่ทางหลังที่ทางขาง
ตกเลย
น่ะก็จะเอา
เนี่ยมาดวงบ่
นี่หน่อยนะ ลกกะนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ด้านตอนด้านนี้มาลกพี่พี่พี่น้อง
มันงามแล้ว
บ่มันงามๆไปแล้วว่ะจ้ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอาเอาเอาขึ้น ได้
น่ะน่ะน่ะ
เราเห็ดแล้ว
บุคบอันนี้ครับ
อยากหยอกเอาขึ้นนะ
เห็นมาหน่อยแหน่ที่ฉัน
อืม
บุคบแห้งดอก
เดี๋ยว
พลอยบ่ทางนี้
อ๋อ
พลอยว่าซั่นพี่น้อง ดูขู่มันเนาะ
น่าสิเด็ด
เมียมาดวง เมียมาดวงว่ะ
เอออันนี้
เออ
ไวไวไว ใช้แรงม้าบ่
สั่งว่าก๋วยเตี๋ยวเหรอ
<laughs> หุยหุยบ่ อืม เราเป็นดูกะ
ถ้านอนอยู่หน้าแต่เนาะ
เออก็ออกแล้วนะ
แม่พ่อแม่เขาน่ะออกนั่นนะ
เห็นผัวมันนั่นอยุ่นแก้วอ่ะเด้ผัวมันขับรถไถเขาป่ะ
เออ ว่าเพิ่นบ่
น้องแม่มว่าอ่ะไอ้เฒ่าคือว่าสั่นๆนี่คนน่ะถ้าว่ามันสั่นมันบ่บ่คือยาวนั่นแหละเฒ่า น้องลีดว่าน้องแม่มว่า
นั่นนะ อืม
เที่ยงไป
น้องแม่ม ไก่ไก่
มันใส่มันลอยไปลงเลย ไปไหลมันจะไปลงจะเศร้าไปเด้เลยไปไหล
มันไปรับจ้างว่าเนาะมาไปเช่าเช่าเช่า
ไปหาตู้
ถ้าคนที่รอนี่
ไป
นี่คือเสียงของคนที่รอ
แน่นนะ เอาละ
หาอยู่หากินดุขนาดได้ค่ะ
ดุเฮ็ดเวียกเป็นทน
มันเป็นทนเหรอ
หากินให้ น้องอยู่บริเวณพ่อก็คืนนอน แล้วมันก็ยังไม่ได้เลย นอนครบ
<laughs>
เขาบริมุนหันมอนเช้าเห็ดเถเลย
บ่
นอนครบกับเขียว คดเพราะมันห่อนเด้ถูกแรงเนาะ
อืม
เขาจะเปิดพัดลม
พอเด็กๆมาฝนตกดิ
บานมีภาพมาเหลื่อมที่บ้าน แต่ผ้าเหลื่อมแล้วจะในหูเหมืออีก แต่พ้นตกหูเหมือซ้ำ
อืม
จะพ้นให้แม่ฉาก
ผ้ากับห้องแตกชุ่มๆอยู่อยู่ นอนเฉยๆ
ฉากพ้นที่แม่สำหรับพ้นที่แม่ ฉากเวทนะ มันจะเป็นยัง ฉากเวทซื่อๆ คนที่สามนะคนยังให้พุทธจานผ้าเหลืองคนนะ
<laughs>
แหวนงุ่มหรือบ่แหวน
คืออย่างก็หมู่บ่
แหวนงุ่มไว้แล้วบ่คนว่า หัวจังแล้วว่ะ
เอามาตีฉันนะ
ตื่นมา ก็คือก็ยังเป็นห่วงเรื่องแหวน
อืม
ผ้าเหลือมเด้ยัน เนี่ยว่าบุได้งุ่มแหวนแต่ว่าบ่จากเนิน
อืม
อย่างเงี้ย
ก็มีน้ำก็สิง่ายอยู่
โอ้ยนี่น่ะมันโลกงาน งานนี่ใช่
มีน้ำแล้วลกแบบบ่ได้เตะเลยนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะมาเบิด
อืม อันนี้มันอยากกินก่อนที่มั่ม
ไปแช่ก็ออก
อย่ามา มันมาได้เลยก็พอ ไปจุ่มน้ำมันก็เบิด
ยังเศร้าอยู่พี่น้องยังทันได้ใส่หมวก
เจ็ดโมง
ไม่ใช่หกโมง
ห้ากับหกโมง
อืมหกโมงอันตอนถ้าเบิ่งหกโมงสี่สิบสองนาทีตอนถ้าลงมานะ ถ้าเบิ่งนั่นนะ มันก็เจ็ดโมง
วิทย์ก็บ่ยังยังสตาร์ทเครื่องก็ยังบ่อยากเปื้อนปานใด ตัดไปสตาร์ทมาก็เกลือแล้วบาด
ไป
เออ
กูนี่คือการเลยเลย
ตัดเครื่องย่านเปื้อนเด้แบบอีหัว
เตือน
มันเมื่อยยังย่อยังแย่มันปวดหัวนั่งแล้วบาด ทูไปทูมาแล้วบาด
เออ
เปื้อนเบิด นั่งบ่พอเกลือเก้าอีก
ถึงก็ได้
ถ้าสิบ่ฮุก
นั่งสมาธิบ่แม่มมันรีด
ฮะ
นั่งคัตมาลงที่
เขายังพันลอย
หมัดเป็นหีบเกิดบาปเนี่ย
เขายังพันเจ็บเอวตอนนี้
เอาต่อมาให้ได้ไหม
ยังบ่ทันลอยใช่บ่
นี่มาดูไปต่อ
เมื่อลอยเขาได้จะสินั่งบ่
ลูกกะนะขาขาของมันเจ็บเอว เดี๋ยวมากู
ยกการดำหน้าเสียตัวใด
เขาจะเอาลูกกะแล้วค่ะ
เรียกถือบ่
เดี๋ยวถือมันได้แล้ว
นั่งกัน นั่งกับบริการได้ลูกกะให้นั่ง
ฮะ
ลูกกะนะมันสิหยุดหยุดเยอะหยุดหยุดเยอะ
คิดเบิ่งโลกอีกาใส่ให้งานดึง ดำกระดำดำกลุ่มดำคือเนาะ
ดำแล้วนี่ มาโรกา
อืม
มาดำที่กลัว
เนาะ
เขาว่าปลกกาได้ประหลัดจ้างนี่ห้วยพ่อจะว่าดำหน้าพุ่นเด้อ
เนาะ
ใช่
ทั้งลกทั้งหมัด
ลูกกะ ใช่ลูกกะเขาบอก เขาจังค่ะ ไม่บอก ไม่บอกเมื่อยลูกกะอะไร
อืม มันบ่เมื่อยพี่น้องเราเห็นนะ <laughs>
ผมเมื่อได้ตัวบริมา ตัวหมัดเบิ่งนี้ผมเพื่อสิทอกเพื่อสิหยังเตะ
หลายคนกับบ่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้แต่โดนๆแล้วว่าซั่นแม่นบ่พี่น้อง อยากอันมาโลกาแนวนี้ว่าซะ เพิ่นอยู่ ในเมืองหลายปีแล้วเพิ่นบ่ได้เฮ็ดมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
บ่จักเลยบ่
อืม
เป็นอะไร
ตะกะแตนไป
มาสัมผัสว่าซั่น
ตะกะแตนโยโย
โอ้ยพี่น้อง ทางทางนี้อยากถอนโซ่ไว้ทางนี้ จะถอนบ่ได้คือเก่า
เขาบ่เห็นเขาบ่ได้กิน จำเป็น
เพิ่นเมื่อยเอาเนาะ
คน
บ่ได้พักหลายเดือนเลยเด้
เอาเห็ดไปสิเห็ดเรื่อยๆเนาะมันเห็ดไปด้วยเห็ด
บัดได้พักพอดูมีแนวเห็ดนั่งนอนอยู่
หึ อืมแต่พอเฮ็ดเขาอยากเฮ็ดอีกบ่
อืม
อันถ้าเห็ดผัดเห็ด อันถ้าเห็ดแล้วผัดจะคิดว่าเห็ดเรื่อยๆแล้วเนาะ
อือ
คิดจะเห็ดเรื่อยๆแล้ว ถ้าใครถ้าโลกะถ้าอยากเลิกอยู่เรื่อยๆเขา
พาโลกจิกสิบมื้ออยู่ไปดำคือหนึ่ง
เอออีรีบอสเลย
ชีวิตกาจะย่องคุณตอง
จะ
จักเพื่อนไปจ้างสิกีกแหละ
จะได้สีดำผม
อืม
กีกได้ไปลองตองอยู่บ่
เฮงกระถาก็เก่าอีก
ก็จะแล้วแบบนี้เนาะ
อืม
มันจะเป็นขาแล้วไป
ถ้าก็ได้หมัดเดียวนี่เด้อคนนี้เด้อ
กอดกอดกอด
มันสตาร์ทเครื่องยาก
แล้วแม่จะจักมัดอะไรได้ซ้ำไปแล้ว
สตาร์ทเครื่องยากสินะได้เครื่องเหาะจังนั้นก็ได้
เอ้อเครื่องพระจิโมพระเอกใหญ่ฮะ
มันว่าอยากเปื่อนปานใด
ไปจากเพื่อนได้จ้ะ
นั่งปุ๊บแล้วก็เกือกหวาน
ไปซื้อค่ะ
ตูดไปเลย
ใครกันล่ะ
ไปวะ
โจรนะจ๊ะ
โยน โยนพุ่นใจบ่
ให้ลุ่มนะกะ ชื่นขึ้นแน่
หืม ว่าท่านี้แหล้วลูกน้องก็ได้ ได้คนนี้ก็บ่มีสิไว้เอ้ย บ่แล้วก็สิเทียงแล้วเนี่ย มีแต่ลูกเรา
ได้ลูกเรามาแทน
สอง
โอ้ไพ่กระสูไม่เท่าไม่ได้ วงการนี้ไม่เท่ากินขาด
ดักเซียนสิมัดให้เบิ่งนี่เอ้ย
เฮ้ ย
เฮ้ย
เฮ้เฮ้
เฮ้ยคือผลได้
คืนนะคืนนะ
ชอบ
เบิ่งแน่พระเอกอะ
เขาก็ต้องสั่นสั่นตั้งหีดมันแมว
ชอบ
อันชอบคือน้อยเด้อเฮ้ย
หลายคนกับเห็นน้องแมมพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
แมวทำงาน
น้องแมมเพิ่นสิถือเสียมไปกลจิโปม ไปกลทางใด
ให้แล้วคนให้นก
อ่ากลให้นก
โอ้ นกก็จะมีมันสบาย
เลี้ยงให้อันเพิ่นเลี้ยงนกไว้นกขุมนกเอียงก็ได้ นกเข้า <laughs> น้องแมมกับไปรับ เอียงบอกรับจ้างดำนาวันละเท่าไรก็แมม
แม่นแล้วร้อยร้อยห้าสิบ
เจ็ดสิบพันกีบ
วันละเจ็ดสิบพันกีบเงินบาทก็ร้อยห้าสิบบาท ไปไปไปจากมือก็แมม
สามมือสี่มือทางโลกะ
สาม
โลกะมือจะพันสวัสดี
ปา
ผู้ใดเศร้าพันโลกะ แต่คนละเศร้าพันอีแม่ได้ได้กว่าหมู่
<laughs>
อืม
แต่จักมาเจ็ดสาวพันเลย
สองร้อย
สองร้อยมาตัวสามพันจิ
บ่
รวมเบิดนะ
เออ
เออนะน้ำกัน
แบ่งกัน
ก็เล่าหายถือแต่สาวพันกีบ
หัน อ่า
เออ เงินไทย
แม่ได้ไล่กว่าหมู่
แม่ได้ได้ก็หมู่
แม่ได้สามสิบพัน
ก็ให้ครูละห้าบาทเยอะ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกีบ
ฮะ
เจ็ดร้อยกีบ
มัดหนึ่งนะ
โอ้ยคือให้น้อยแท้
ม้วนทอดใดบ่หอยทอดซองบาทซ้ำ
โอ้ย
สามารถคือแบบคู่ละห้าบาทสิบบาท โอ้ยจะเขา
อ้าวอยู่ปากช่องก็ยังคนรวยๆจ้างก็ยังมัดละพันกีบแต่ต้องมัดใหญ่อีก
ที่จ้างมาละพันกีบสะดอกเนี่ย
บาดใหญ่ตอกสันมันก็บ่ได้ละเฮ้ย
พี่ จะทำได้
เออ
เออเขาอยากเขาอยากได้มัดใหญ่ๆขั้นนั้นนั่นอันนั้นนะเขาเขาเขาเขียนบอกว่า หากคนนั้นคนที่ไปรับจ้าง คนทั้งเทิงเข้ารังมานะพี่น้องเอ้ยยืนตามทางนี่ ผู้ใดไปกับขวกเอา ผู้ในเมืองค่ะเด้เขาเคยลงมาได้คือว่าเกี่ยวเขาดำหน้าอิหยังก็ตาม
มา คนเขตน่ะน้ำท่วมเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดหน้าอันหน้าหน้าปี
แม่นเขาขี่รถมาเป็นกลุ่มมาเบิดอันชุมบ้านนี่นะมาเลยแหละหา
แถวเขตซุยแถวแถวเขตแกงกอกแถวนั่นน่ะโอ้ย
แม่นเขาลงมาดำรับจ้างพี่น้อง
เขาจะว่างงาน อย่างจ้างนะวันละร้อยวันละร้อยสามร้อยสามสิบเข้ากะเข้ากะเฮ็ดมันบ่มีงาน
แม่น น่าแล้วเขาคือว่าหมู่บ้านนี่นะมีจักคนจักคนกับ แบบไปสิไปนำกันฮะไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มหนนะเนาะคันจ้างกับจ้างลงเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแต่ละบ้านหนนะ คือคือเฮานี่แหละไปดำนากับเฮามีหมู่เว้าเพราะว่าเฮา อันเป็นบ้านเดียวกันหนนะเขาเอานั่นนั่น
ว่ากะ
คู่มือนี่
บ้านบ้านบ้านน้ำมูก็จะคนเฮา แล้วก็ไอ้เอก ไอ้พ่อไอ้มู
อืม
แล้วก็บ้านพวกบ้านอะนะ
มันบ้านน้องแต้บ่
บ่บ้านอันนะบ่
โอ้พระเอกเพื่อนนี่ฮะก็ได้
ของใครเอ่ย
สองมัดพี่น้อง
ฮะ
อันนั้นของชีไว้
นอนที่ไว้นี่
เออเขาคิดว่า
คือที่มาหวานก้าเฮ็ดเองเนาะ
ไปนะกาเอ้ยนางเว้ยมือมือมือที่หนึ่งนะผมเป็นหยังใครแน่มือที่สอง แดดมือที่สามแห่งแดด
โอ้ยกูได้ลูกเก็บมาดักได้แม่เว้ย
เป็นเงา
จนเงา
อันอัน
มือแรกนะแม่กูนั่น
ไปนอนอยู่ห้อง
ตะเว้นก็ได้เที่ยงกูจะเป็นลมแดดแห้งคานก็ไปนอนอยู่หงครับ เกือบบ่รอด
<laughs>
นี่บ่ไปเขาบ่
เกือบเรียบร้อยอีเนยได้เผา
อีเนยกับเขาเพาะเพาะอยู่บ่
อยู่หั่นแหละโอ้เจ้าก็นอนดีๆแหน่
เออ
ตะเว้นตะเว้นมันเที่ยงหัวอะไรนี่เออ
เออเพิ่นก็ฮู้จักว่า
หมอก็ไปเผา
อื
อย่างไปอย่างมา
ม
เจ้าเป็นอย่างบ่บัดมาไปเท้า
<laughs> คิดว่าพอเซ็ตแหละ
เหย้าแดดกูเหย้าแดดนี่ยังวะ
<laughs>
เฮ็ดบ่ก็ได้
เออ
นางเนยได้
อืม
เออ
เขาเลยสิ
อัน
การนิดหน่อย
เปิดไปโลกากระสันเมืองได้สามร้อยผู้ได้นั่นนะ
เป็นอะไร
กระสันน่ะ
มันเป็นอะไร
ไปไปโลกาของประคอนของประคอนมันหยาบ ห้องปะเตนาค่อยถอยล็อกแปดแปดแปดแป๊บเดียว
อ่ะลุก ลุกกับท้องเจ้าผู้เดียวน่ะ
ตอนเช้า
ดำบ่ซองเจ้าบ่เฮิงปลาคอนึกว่าเตะ
คือว่าแล้วพี่น้องว่าพี่น้องบอกพี่น้องว่าคิดอะไร รับเบิด
ตอนนั้นตอนเช้าตอนเช้านะของปะเตก็ได้ร้อยหนึ่งร้อย ร้อย ร้อยสี่สิบตอนเช้านะ
อืม
ตอนแรกแบบไปลงลงของอ่ะประคอนของประคอนแล้วก็อยากดำ
สองร้อยหมัดได้จักพันก็
ลง
มึงได้จักพัน
เท่าไหร่สามพันเออหมูก็ได้สามพันไอคอนก็ได้
ไม่ทราบพัน อันนี้แม่แม่ยังปันหายบ่ลืนอะไร
สองสี่
เออ
ตอนนั้น
อืม
ได้แสนสิบพันหนึ่ง
ของแม่มันนี่
แม่นติ
สองร้อยมัดได้แสนสิบพัน
โอ้ย
จะพันแล้ว ของซื้อของกินกะจะพันวะซื้อของกินกะ
อยู่กินเอง
ซื้อกินเองบ่
ฮะ อือ
โอ้ กูมือนี่แฮงกะโหด
คุ้มคุ้มปากคุ้มท้อง
เบิ่งร้านหมูโลเดียวนะ หาสิบสองพัน
ชื่อกินหมูบ่
อืม
เออเฮือนเฮือนในคงนี่
อืม
อันมือมือหนึ่งไปดำนาน่ะ เบหานอยู่คู่มือบางมือก็ไปซื้อเอา
บ่เลยแม่มาเมื่อยๆมีแต่อยากแว่ได้ดำหน้าแล้วแหละเนาะ
เออเนาะมีแต่อยากกิน
แม่นแต่อยากกิน
เรื่องมาก อันเอาไปหลับยากได้เงินหรือจะซื้อเนาะ
มันเห็นในถุงเดียว
อัน
เออ
อันเด้มือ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 วานมือซื้อนี่เด้มือซื้อนี่ใบได้ใบแสนคนละแสนมือซื้อนี่
ให้แต่บ่มีในถุงบ่ได้กิน
มือว่านนี่
อืม
ได้
ว่าว่าอันบัดมือนั่นนะอันจ้างแพงเนาะ <laughs> มือละแสนผูก
อันนี้
บัดมือว่านนี่
จ่ายสี่สิบพันสิ
อันสี่สิบพันกีบนี่โอ้ยลุกลุกลุกแต่ว่านะเราไทยนาเราได้หลายได้
อ่า
อืม
ห่วยมันผัด
ผู้ไทย
เรา มือมือมือ
ลาเลยเนาะพี่น้องขอบคุณในไลน์เด้อจ้า
สบายดีป่ะลูก
เฮาก็สิได้โลกาแหละบัดนี้ลุยงานต่อจ้า
สวัสดีพี่น้อง